สวัสดีครับ ผม This is a Toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Prominence Valkyrie ครับ มาช้าแต่มานะนะครับสำหรับเจ้า Prominence Valkyrie ของผมนะครับ ก็มาช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับ ผมก็แอบไปดูของฝรั่งเขามาบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจของเขานะครับ สีแดงสวยเชียวนะครับผม อันนี้มันไม่มีผู้ใช้ใช่ไหมอันนี้เขาเป็นสองคนนี้นะครับเขาเป็นอ่าเขาเรียกอะไรดีอะคนรีวิวจากช่องของทาคาระโทมี่เองนะครับเขาจะสองคนนี้เขาจะมารีวิวทุกครั้งที่ Beyblade ออกใหม่นะครับ เด็กๆอาจจะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเด็กๆที่ดูช่องผมเนี่ยจะได้ไปดูหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เราเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลจากสองคนนี้เขามาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเองก็ชอบไปดูพี่เขาสองคนเหมือนกันนะเขาเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับสองคนนี้นะ อันนี้ก็เป็น prominence valkyrie จาก Beyblade Burst DB นั่นเองนะครับผม กล่องสวยมากผมชอบมากสีแดง นะครับนี่ก็เป็นส่วนประกอบข้างๆนะครับ กล่องนี้จะให้เป็น Atomic Dash มานะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Atomic จะไม่มี Dash เลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Atomic จะมี Dash นะครับ แล้วก็ ตัว Disc จะเป็น Over นะครับผม แล้วก็ตัว คอ DB Core เนี่ยจะเป็น Valkyrie นะครับ แต่ว่า Valkyrie ตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับ Valkyrie ของบรูโตะนะครับ คือมันจะไม่มี เห็นปะ มันจะไม่มีไอ้ขีดที่เหมือนบรูโตะ นะครับ แล้วก็ตัว Blade Layer เนี่ยก็คือจะเป็น Prominent แล้วก็จะเป็น Arm ศูนย์นะครับนี่ Arm ศูนย์เนาะ แพ็กเกจรอบๆเขาก็ยัง เป็นสไตล์ DB นะครับ เป็น อันนี้เป็น booster ไหมหรือว่าเป็น starter วะเขาไม่ได้เขียนบอกด้วยนะ เนี่ยเห็นปะไม่ได้เขียนบอกเลยนะ อืมไปเสียเวลาเยอะแหละ ไปแกะกันดีกว่า มา แกะ Beyblade ทีไรก็รู้สึกตื่นเต้นไม่เคยเปลี่ยนนะครับผม อ่ะ กรีดแล้วนะครับชืบ ขาดเรียบร้อย นี่นะครับที่ปีกกล่องก็จะเขียนว่า prominence valkyrie โอ วี เอ ที Dash นะครับขีดศูนย์ เอามาสิ อ่ะไม่ออก นี่เอามาแล้ว หมดแล้วนะครับ อ่ะวางไว้ก่อน เป็นคู่มือกับสติกเกอร์ว้าวเยอะอยู่นะ ปีหนึ่งเก้าห้านะครับ ลืมบอกนะครับกล่องนี้ นี่ โอ้โหสามชิ้นเฟี้ยวๆจริงๆยังไม่ติดสติกเกอร์ก็สวยแล้วนะ แกะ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  ก็มีน้อง inbox มาด้วยนะว่า พี่ครับไม่รีวิว บี หนึ่งเก้าห้า หรอครับ ผมรออยู่นะ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ แบบเอออย่างน้อยก็ยังมีคนรอดู มันยังรู้สึกดีนะ คือถึงวิวผมช่อง This_is_a_toy มันจะไม่ค่อยเยอะนะ แต่ก็มีคน inbox มาว่าอยากให้ผมทำเร็วๆเนี่ย ก็ขอบคุณไปถึงน้องเขาด้วยนะครับ ผมที่ยังรอดูนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบนะ ตัดออกมานะครับ นี่ออกมาแล้ว โฟกัสที่นี่ดีกว่านะครับ prominence valkyrie นะครับ แกะออกมาสิ เป็นสีควันนะครับ อืม สวยดี แล้วก็ อาร์มศูนย์นะครับ แกะออกมา นี่เป็นชิ้นๆเลย มาดูที่สปริงของ Valkyrie กันหน่อย เห็นไหม เห็นสปริงไหมเอ่ย ก็ ยังคงดีดกลับได้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ ที่มันจะ ตอนที่มันชนแล้วเนี่ย มันจะจะดีดกลับนะครับ เหล็กโอเวอร์ เห็นบ่อยแล้วนะครับ ก็คือ ตัวนี้จะอยู่ใน สปีแกนด้วยใช่ไหม Astel สปีแกนด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ driver ใหม่ล่าสุด อุ้ย เจอมาสักทีหนึ่งแล้ว นี่นะครับ Atomic Dash แข็งมากนะ แข็งมาก จริงๆ แข็งมาก สวยมากนะครับ ผมว่าน่าจะเป็น driver อีกตัวหนึ่งที่ อนาคตอันใกล้เนี่ย น่าจะมีราคาสูงนะครับ ถ้าเกิดมีคนปล่อยนะ อีกสักพักหนึ่งก็จะเกลื่อน โอเค นี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดนะครับ ที่เราแกะออกมาจากถุงนะ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกับ ใบปลิวเขาหน่อยเผื่อว่าเขาจะมี spoil ตัวใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็มีหลุดออกมาบ้างแล้วเนาะ เป็น random ใช่ไหม ซึ่ง random ต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดว่า ผมซื้อไหวผมจะซื้อนะ เพราะผมอยากได้ทุกตัวเลยอะ สติ๊กเกอร์เขานะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม อืม เยอะไหมก็เยอะนะ แต่ก็แผ่นใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ เด็กๆก็อาจจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยติดนะครับ เพราะว่ามันมันเล็กอะ่ะ เดี๋ยวมันจะขาดเอานะ คู่มือ บี หนึ่งเก้าห้า นะครับ นี่สติกเกอร์นะครับ อืมอืมอืม อันนี้ก็คือในส่วนของ ชิ้นนี้ใช่ไหมนี่ครับ เขี้ยวตรงนี้เออของตัว ตัวเดิมอะ Prominent Phoenix ของผมอะรู้สึกว่ามันจะเริ่มร้าวแล้วเหมือนกันผมเอามาทำคลิปบ่อยไง <laughs> นี่ครับโฟกัสได้ฉันหน่อยสิ พวกมือก็มีประมาณนี้เนาะ ต่อไปเป็นใบปลิวนะ นี่เมื่อกี้เห็นไปแวบแล้วนะครับ เป็นคอมโบที่เขาจัดมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็น variable dash ใช่ไหม variable dash นะครับ อุ้ยใส่ อันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ L Gear สีทองด้วยนะ ได้จาก Random ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม นี่ครับ Random นี้ห้าตัวเห็นไหม ก็ อย่างที่บอกครับ น่าจะต้องโดนอ่ะ คือรู้สึกชอบนะ แต่ก็รอดูทุนทรัพย์ก่อนนะครับ จะไหวไหม อันนี้ใช่ เดนเจอรัสไหมเบสเดนเจอรัสไหม ผม เดนเจอรัสผมอยู่ในกล่องอ่ะขี้เกียจไปหยิบ นี่นี่ดูนี้ก็ได้ คล้ายๆไหม เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเทียบทีหลังแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมไปติดสติกเกอร์สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมมานะครับ ก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่เบลดนั่นเองนะครับ มาดูที่ DB Core Valkyrie กันหน่อยดีกว่านะครับ นี่เป็นไงสวย เป็นสีดำแดงเงินนะครับ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยก็จะมีสีเหลืองแซมเข้ามาให้หนึ่งจุดนะครับ สวยดี นะครับ ซี่ข้างหลังก็จะมีอยู่ อ่าสองซี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย โฟกัสไหม มีอยู่สองซี่นะครับ ก็จะเป็น สามแก๊กนะ อืม เดี๋ยวต้องไปลองดูว่ามันได้สามแก๊กจริงไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัว Valkyrie ตัวเดิมเนี่ย ไอ้ตรงที่มันเป็นสปริงเนี่ยมันช่วยแล้วไง ผมลองบิดปึ้งนึงมันก็หลุดเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าไอ้สามซี่ตรงเนี้ย มันสามซี่จริงไหมนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์อยู่สีมุมนะครับ แล้วก็สีเหลืองๆตรงนี้ นะ โอเค เดี๋ยวเราไป ชั่งกิโลชั่งน้ำหนักของเขาดีกว่านะครับ ว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยมันหนักเท่าไหร่นะปะโอเคครับ เรามาเริ่มที่ DB Core Valkyrie กันดีกว่านะครับ อู้แปดกรัมนะครับ อืม ชิ้นต่อไปก็เป็น อาร์ม ศูนย์นะครับ ตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์อะไรเลยนะ สิบสี่ กรัมครับ ต่อไปก็เป็น blade blade ชั้นใน เรียกอย่างนี้ได้ไหม blade ชั้นในนะครับ ห้า กรัม ก็ขอรวมไปเลยแล้วกันนะ เอิบชึบชึบชึบ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ low mode นะ เดี๋ยวผมจะลองแปลงเป็น high mode ให้ดูอีกทีนะ นี่ สวยดี ชิ้นต่อไปก็จะเป็น อ่า blade วงนอก อีก สิบ กรัมนะครับ รวมกันสิ แบบนี้แล้วกันนะครับ ตามปกเนาะ อืม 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 ทำไมมันเข้าไม่ค่อยลึกเลยอ่ะ คนอื่นเป็นไหมอ่ะ เข้าไม่ค่อยลึกเนี่ย เออมันไม่ล็อกแน่นเหมือนกับตัว Valkyrie เอ้ย ไม่ใช่ Valkyrie เป็น Prominence Phoenix นะครับ อันนี้จะค่อนข้าง หลวมหน่อยนึงอ่ะ เออ แล้วอย่างนี้มันชนโป้งเดียวมันไม่หลุดอ่ะนี่ อ่ะ ชิ้นต่อไป เหล็กโอเวอร์นะครับ สามสิบสาม กรัมเลยนะครับผม นี่เท่ากับจริงๆเหล็กโอเวอร์ชิ้นเดียวเนี่ย พอๆกับ Beyblade บางตัวเลยนะ อืม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับ เป็น Atomic Dash นะครับ อีก เจ็ด กรัม โอเค เรามารวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน ดูซิว่าจะกี่กรัมนะครับ ชึบอ่อย แข็ง อ่อย นี่นะครับ ดูดีว่า เอ้า เห็นไหมหลุดแหละ มันจะมีช่วง เห็นนะ ช่วงสปริงนะครับ ที่ทำให้เด้งกลับมาได้นะ ดูดิว่ามันจะกี่แก๊กนะ อ่ะ อุตะคิว อื้อหือ ยากมากนะครับ หนึ่ง สอง อ่ะ ได้แค่สองแก๊กนะครับ หนึ่งแก๊ก สองแก๊ก สองแก๊กหมดแล้ว แต่ข้างในมีสองซี่ไง แต่มันมีสามช่องนะครับ อ่ะ โอ้ตะคิวกินนิ้ว <laughs> ขออภัย อ่ะ ก็นี่นะครับ ก็ให้ดูว่ามันสามารถดีดกลับได้นะ โอเค รวมเข้าไปทั้งชิ้นเลยนะ อืม นี่นะครับ ลากเต็มๆของเขานะ เอ้ย ของผมมันไม่อยู่จริงๆนะเนี่ย ของใครมีปัญหาอันนี้ไหมเอ่ย หรือมันต้องบีบอะไรแน่นๆไหม อืม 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 อ่ะ อยู่ประมาณนี้ละ อ่ะ ช่างไป เจ็ดสิบเจ็ด กรัมครับ โอเค ปะเดี๋ยวเราเอาไป run test แล้วก็เอามาตีกับตัวอื่นสักตัวหนึ่งสามยกปะโอเคก็ก่อนจะไป run test นะครับ ลืมบอกนะครับว่า Prominence Valkyrie เนี่ย มันมีสองโหมดใช่ไหมเหมือนกับอ่า Prominence Phoenix นะครับ ก็คือถ้าเราใส่เกาะบนแบบนี้เนี่ย มันก็จะหลุดง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่แบบนี้นะครับ เอาไปตรงสีเหลืองเนี่ย เอาไอ้ตรงสีเหลืองเขี้ยวสีเหลืองไปชนสีเหลืองนะครับ มันก็จะหลุดยากนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ตัวของผมเนี่ยไม่ไม่รู้เหมือนกันว่า เพราะอะไรนะ มันหลุดง่ายมากสำหรับอีกโหมดหนึ่งอ่ะ อ่ะไอ้นี่ก็ไม่หลุดอีกอ่ะเห็นไหม พอมันอยู่ในโหมดหลุดยากไม่ก็หลุดยากจริงๆ แล้วก็พออยู่โหมดหลุดง่ายนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกโหมดอะไรนะผมเรียกโหมดหลุดง่ายหลุดยากอ่ะ เนี่ยมันหลุดง่ายมากอ่ะเหมือนเอาไปแปะไว้เฉยๆอ่ะ เออ ถ้าเกิดว่าใครมีแล้วเป็นเหมือนกันก็คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะ ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมซื้อมาตัวเดียวด้วย โอเค ไป run test ครับหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหมมา run test นะครับสำหรับเจ้า prominence valkyrie นะครับ อย่างที่ผมคิดนะครับ ก็คือชุนลงไปก็หลุดเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าใครเป็นไหมนะ แต่ของผมมันเป็นไง เนี่ยหลุดออกมาเลยนะครับโอเค ก็ไปตั้งรับนะครับ เป็นสาย defense อยู่แล้วเนาะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปหาตัวมาตีเขาเล่นดีกว่า ก็ขอใส่ไว้เป็นโหมดนี้แล้วกันนะครับ โหมดโหมดหลุดยากนะ แล้วก็ผมลืม ลืมแปลงเป็น high mode ให้ดูนะครับ ขออนุญาตแปลงแปลงเป็น high mode ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองดูเป็น high mode นะ อ่า ชืบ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 แล้วเราก็เอาคอไปไว้ข้างบนเนาะ แบบนี้นะครับ โอ้ยไม่มีมือแล้วนี่ เอาไว้ก่อน แล้วก็เอา ดี บี คอใส่ลงไปแบบนี้ล็อกนะครับ ก็ใส่เหล็กโอเวอร์ลงไป ใส่ Atomic Dash ลงไป ไม่เข้า นี่ เบอร์เกอร์สามชั้น อืม นี่ เป็นไงล่ะ <laughs> ตลกอ่ะ โอเค แปลงให้ดูแล้วเนาะ เดี๋ยวลองมาตีกับนี่ครับ Valkyrie นะครับ Valkyrie ปะทะ Valkyrie นะครับ ไม่โฟกัสให้ฉันเลย นี่ โอเคปะ โอเคครับ นัดแรกก็เป็น Prominence Valkyrie ชนะครับ ก็ยังเป็น Prominence ชนะนะครับในนัดที่สองนะ เรียบร้อยนะครับขำๆปะ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า prominence valkyrie นะครับ ก็สำหรับคนที่รออยู่เนี่ยผมก็รีบนำมาทำให้ได้ดูกันแล้วนะครับ อาจจะถูกใจไม่ถูกใจก็บอกไว้แล้วกันนะครับผม อืม แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าของผมมันหลุดง่ายนะครับ ย้ำอีกทีนึง ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเป็นไหมนะ เออ คือเนี่ยมันมันหลุดง่ายจนที่แบบผมคิดว่า ชูลงไปก็คงหลุดเลยอะ <laughs> นะครับ อ่ะ ก็ มี feedback ยังไงกลับมาก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ได้ลองเล่นเจ้า Valkyrie ตัวนี้แล้วนะครับ มันไม่ถูกบรรจุเป็น Valkyrie ถูกปะ อืม โอเค แต่รวมๆแล้วผมว่ามันเป็น Beyblade ตัวหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะครับผม ด้วยความที่มันเป็น Atomic Dash สีดำแดงด้วย แล้วก็ มันดู balance อะเออง่ายๆคือมันดู balance สวยดีนะครับ เห็นไหม ลืมบอกว่าตัวนี้เป็น type Defense นะครับ สีเขียว สีเขียวเป็น Defense ใช่ไหม นี่นะครับ Defense นะครับ โอเค วันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับ ไม่รู้จะถูกใจกันหรือเปล่าเนาะ ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง This is a Toy เอาไว้นะครับผม ผมมีของเล่นมารีวิวให้ดูเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดเข้ามาดูกันนะ ช่วยผมหน่อยนะครับ ยอดวิวผมมันน้อยเหลือเกินนะครับผม โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ